เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Duck Head Channel นะครับผม วันนี้นะกลับมาเจอเกมเดิมนะครับ Tower of Fantasy นะครับผมส่วนวันนี้นะครับผมก็จะนำคอนเทนต์ที่ดีมาฝากเพื่อนๆนะฮะนั่นก็คือคอนเทนต์คุณรู้หรือไม่ว่าคุณมีเพชรดำนะฮะแอบซ่อนอยู่นะฮะโดยที่คุณนะไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าจริงๆแล้วนะฮะเพชรดำมันอยู่ที่ไหนนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือบอสลับที่ไม่ลับนะฮะอ่าแต่ว่าตัวบอสลับที่ไม่ลับเนี่ยจะยากนิดนึงนะฮะเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่งนี้นะฮะอันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูกับตรงส่วนของอันนี้การท้าทายแล้วก็ไปที่ร่องมิติเวิงว้างนะครับอ่าอันนี้นะฮะเพื่อนๆเห็นไหมฮะว่าหน้าตาของร่องมิติเออร่องมิติเวิงว้างนะครับจะเป็นอย่างนี้นะฮะเพื่อนๆคลิกไปที่บอสนะครับเราดูนะฮะว่าตรงนี้นะฮะผมจะมีบอสสามตัวนะฮะที่ผมเคลียร์ไปแล้วนะฮะแต่ว่าทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเคลียร์บอสตัวที่สี่ขึ้นไปนะฮะเครื่องหมายอะไรเอ่ยที่เราติดอยู่นะฮะผมก็จะมีอ่าเพชรดำนะฮะโผล่ขึ้นมาให้ได้เก็บกันนะฮะ อ่ะเพื่อนๆหลายคนอาจจะมองภาพไม่ออกว่าเป็นยังไงเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวผมลองไปเคลียร์ให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะอ่าทีนี้ผมก็ไปตีเจ้ากุ้งมาเรียบร้อยนะฮะก็เป็นครั้งแรกที่ผมเพิ่งเคลียร์มาเลยนะฮะนี่เราก็ไปดูกันนะฮะว่าเวลาเราตีเจ้ากุ้งมาแล้วเนี่ยหน้าตาจอมาเป็นยังไงนะครับไอเพชรที่ซ่อนอยู่ที่เราไม่ได้กดรับกันเนี่ยตันเต้นนี่เองนะฮะเรียบร้อยนะฮะเราก็จะได้มาทั้งหมดยี่สิบเพชรดำนะครับนี่เห็นไหมครับว่าผมเนี่ยจริงๆผมก็พลาดไปหลายวันนะฮะหลายวันเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับตั้งแต่วันนี้นะฮะผมก็จะเร่งฟาร์มนะครับจะเรียกว่าเร่งฟาร์มมันเรียกว่าอ่าเจอวันไหนต่อให้ธาตุมันโหดผมก็จะเอามันให้ลงให้ได้นะ <laughs> เพื่อที่จะมารับยี่สิบเพชรดำนะครับนี่ครับเห็นไหมครับเพื่อนๆก็เรียบร้อยครับกดรับไปเลยครับ อ่าได้มาแล้วยี่สิบเพชรดำนะครับอ่านี่เห็นไหมครับว่ามันจะมีทั้งหมดเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะฮะก็ทั้งหมดก็สองคูณสิบก็สองร้อยเพชรดำสองร้อยเพชรดำเลยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะฮะมากดรับกันด้วยนะครับอันนี้ต่อไปนะครับก็เป็นอ่าในส่วนของ อันนี้สำรวจข้ามจักรวาลนะครับนี่เลย นี่ Stargate นี่เองนะฮะสิ่งที่ผมจะบอกเพื่อนๆก็คือเจ้า Stargate เนี่ยครับมันจะมีบอสลับซ่อนอยู่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องมาเร่งลงมันตอนที่มี stamina ก็ได้นะครับจะลงตอนที่ยังไม่มีจะลงตอนที่ stamina หมดแล้วก็ได้นะครับหรือว่าจะลงตอนที่มี stamina ก็ได้เพราะว่ามันก็มีของที่ตอบแทนค่อนข้างดีเลเวลที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าโอเค เพื่อนๆดูแล้วว่าเอ้ย เอ่อเนี่ยดันเนี้ยปฏิบัติการร่วมเนี่ยเราไม่ได้อยากได้อุปกรณ์อันนี้นะครับแล้วก็ คิดว่า เอ้ยทำไงดีว่าดันเนี้ยเนี่ยครับมันต้านทานกายภาพต้านทานน้ำแข็งแต่ทีมเราดันเป็นกายภาพทีมเราดันเป็นน้ำแข็งตีไม่ไหวเอา stamina ไปผ่านกับสำรวจข้ามจักรวาลได้นะครับหรือ Stargate นั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า Stargate นั้นมี อี เอ็กซ์ พี ที่เยอะของที่เยอะมากๆนะครับเนี่ยครับลูกกลมๆนี้แล้วก็อีกอันนึงก็อันนี้ฮะตัวที่เอาไว้เอ่ออัปเกรดในส่วนของอุปกรณ์นะฮะ แล้วก็นี่เลยครับ แล้วก็อันนี้เลยครับ สิ่งที่มันแอบแฝงเราอยู่ครับ บอสลับนั่นเองนะฮะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่เคยเจอนะฮะ นี่ฮะ Star Seed อาจปรากฏขึ้นหลังจากที่ศัตรูแล้วรอบสุดท้ายตายกันหมดแยกโครงสร้างพวกมันเพื่อเรียกบอสลับใน Star Realm ออกมา เอาชนะบอสเพื่อรับรางวัลโบนัส ยิ่งความยากของ Star Realm สูงเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีโอกาสมากขึ้นที่จะได้ Star Seed ที่จะปรากฏนะครับ นั่นก็คือบอสลับของเรานั่นเองนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่าความยากของผมตอนนี้มันมีแค่หนึ่งดาว โอกาสที่มันจะปรากฏเนี่ยมันก็อาจจะยากนะฮะ ถ้าเพื่อนๆเสียดาย stamina ก็อย่างว่าแหละครับ ไปฟาร์มอย่างอื่นก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้า stamina มีนะฮะ ถ้าเจอสามดาวซัดไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะ คุ้มแน่นอนครับ แต่ถ้ามีหนึ่งดาวก็ไปเอาอย่างอื่นให้หมดก่อน ผ่าน stamina ไปก่อน ค่อยมาวนตรงนี้ตอนที่สุดท้ายแล้วนะฮะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเจอบอสลับเนี่ยมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะลองไปฟาร์มดูนะฮะ ว่าวันนี้ผมจะเจอไหม แต่ถ้าไม่เจอก็ซวยไปนะครับ และก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าผมเองวันนี้เกลือครับ ไม่เจอสักจุดเลยฮะ ตอนนี้เกลี้ยงนะครับผม ไม่มีครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ก็ในเมื่อมันไม่เจอแล้วครับ ผมก็ต้องทำให้ผู้ชมได้รู้นะฮะ ได้เห็นนะฮะว่ามันเป็นยังไง หน้าตาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ฮะผมก็ไปหาคลิปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิปก็จะประมาณนี้นะฮะ ไปดูกันครับว่าเขาลงยังไงลงแบบไหนกันนะครับ นี่เลยนะครับ ไปดูพร้อมๆกันนะฮะ เราดูเป็นจอเล็กดีกว่าเนาะ เพราะถ้าจอใหญ่เดี๋ยวภาพมันจะแตกนะฮะ อ่า นี่เลยนะครับ คุณ อี เอ็น อ่า อี เอ็น อะไรนะ อี เอ็น อี หก นะฮะ ผู้เล่นเซิร์ฟ global นะครับ เขาได้อัดคลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับ เขาได้เจอกับ Star Seed นะฮะ ทำให้ได้เจอกับบอสนะฮะ นี่ แล้วเขาก็พอเขาฆ่าบอสเอจิสเสร็จเรียบร้อย นี่ฮะ ได้คริสตัลทองนะฮะ หรือกาชาทองมานะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ หน้าตาเวลาเราเจอนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ผ่านๆมากดรับชมรับฟังกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีคอนเทนต์ดีๆอะไรเกี่ยวกับเกม Tower Fantasy ก็จะมาลงให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ โอยาเซมิไซบายครับ